Inside Asia ของเรานะคะ เริ่มต้นด้วยที่สาวคนนี้นะคะอูโรซีค่ะ
ครับ
เธอคนนี้เนี่ยมีประเด็นนะคะว่าเฮ้ยเธอเป็นโรคซึมเศร้า
อืม
ไม่ใช่แค่เป็นโรคซึมเศร้าธรรมดานะคะ อาการหนักจนถึงจะฆ่าตัวตายเลยละค่ะ สาวสวยชื่อดังอูโรซีนะคะที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นนักร้องหญิงที่เสียงดีที่สุดคนหนึ่งของวงการ ตกเป็นข่าวในแง่ลบเมื่อไม่นานมานี้ ว่าเธอป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และเคยพยายามฆ่าตัวตายด้วยการทานยาเกินขนาดมาแล้ว โดยล่าสุดนะคะอูโรซีก็ได้ออกมาปฏิเสธข่าวนี้ด้วยตัวเอง ว่าเธอไม่เคยพยายามฆ่าตัวตาย เหมือนข่าวลือที่แพร่สะพัดออกมาแต่อย่างใดค่ะ อูโรซีนะคะได้เปิดเผยกับทางสำนักข่าว CC News นะคะ บอกว่าเธอยอมรับว่าเธอเป็นโรคซึมเศร้าจริงๆ แต่อาการนั้นไม่ถือว่าหนักจนน่าเป็นห่วง และเธอก็เข้ารับการรักษาและสามารถดูแลตัวเองได้ ส่วนการทานยามากเกินไปจนเกินที่ร่างกายจะรับไหวนั้นอูโรซีนะคะก็ยอมรับว่าเคยเกิดขึ้นจริงๆ แต่ในช่วงนั้นเนี่ยเธอป่วยจากโรคหลายโรค ทั้งซีสต์ที่รังไข่อาการนอนไม่หลับ โรคซึมเศร้าที่ก็ส่งผลให้อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงซึ่งก็จากการที่ทานยามากเกินไปนั่นเองค่ะทำให้เกิดอุบัติเหตุโอเวอร์โดสขึ้นค่ะ นี้ให้สัมภาษณ์ผ่านสื่อด้วยว่าถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ควรใช้ยานอนหลับ เนื่องจากเป็นยาที่อันตรายมากถ้าหากใช้มากเกินความจำเป็น ส่วนข่าวการพยายามฆ่าตัวตายที่สื่อนำไปเสนอนั้นทำให้อูโรซีคิดมาก เพราะเธอไม่ชอบให้ใครมาแต่งเรื่องเกี่ยวกับอดีตที่ไม่เป็นความจริงค่ะ น่ากลัวนะ
อืม
คือโรคซึมเศร้ามันเป็นบ่อเกิดของอะไรหลายๆอย่างตามมาได้เลยอะ
ถูกต้อง
ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลดีๆนะคะ
ครับ
อย่าคิดว่ามันเป็นโรคที่แบบหายกันได้ง่าย
ครับ ผมว่ามันเป็นโรคที่หายยากเพราะว่ากินยาไม่หายไง
ๆใช่ ถูกมันขึ้นอยู่กับจิตใจอะ
ใช่ยากนะผมว่าอืม
ยาเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยแค่นั้นเองเนอะคล้ายๆกับไบโพล่าอย่างว่า
ครับผม ครับครับ
เนอะ